วันหยุดแบบนี้นะคะ พาชมรถเข้าใหม่นะคะ เซลเอ็มพามาชมนี่เลยค่ะ Toyota Corolla Altis ค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อัตราการเร่งดีขึ้นมาเลย ประหยัดน้ำมันนะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ไม่กินน้ำมันนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า รถยนต์ปี สองพันสิบแปด ค่ะ หนึ่งจุดแปด อี อ่ะ ชมเลขไมล์กันเลยค่ะ เลขไมล์โอ้โห เลขไมล์แท้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาด้วยเบาะผ้าสีดำ ก่อนส่งมอบนะคะเซเอ็มจะซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้กุญแจสองดอกครบนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบนะคะอ่ะดูด้านนี้กันหน่อยค่ะ ใหม่ๆเหมือนเดิมนะคะ รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนแคปิตอลนะคะ มั่นใจเลขไมล์แท้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบค่ะ ดูแล้วนะคะ รถคันนี้สวยกริบสภาพนางฟ้าหน้าเดิมหลังเดิมเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ไม่ได้อวยของจริงต้องมาดูรถเองเลยนะคะอ่ะแต่เอ็มพาชมด้านหลังค่ะ พาชมด้านหลังนะคะ ดูแล้วนะคะ เม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์ครอยซิลิโคนอยู่ครบเลยค่ะ อยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีถอดฝาทำสีเลยค่ะ เดิมๆเลยคันนี้ อ่ะมาดูซิลิโคนด้านใน ยังอยู่ครบนะคะสองฝั่งและตรงนี้อยู่ครบนะคะ อาจจะมืดนิดนึงค่ะ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบนะคะ โอเค อ่ะไม่พูดเยอะให้ราคาเลยกับรถ Toyota Altis ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ค่ะ จัดไปค่ะวันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าเครดิตดี เอ็มจัดให้นะคะ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะจะส่งประมาณสัก แปดพัน ค่ะ เข้ามาคุยเงื่อนไขก่อนนะคะ อาชีพอิสระก็ซื้อได้ค่ะ หรือบอกว่าไม่อยากจะไฟแนนซ์เลยซื้อสดราคานี้ เอ็มรวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูรถสวยๆแบบนี้สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ไฟ daylight ชัดๆแบบนี้ เลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้แบบนี้นะคะ จัดไปอีกรอบ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดูรถได้ที่สี่แยกคลองขุดนะคะ รถดีเด็ดของเราค่ะ ตรงติดธนาคารกรุงเทพนะคะ จังหวัดสมุทรปราการอยู่ตรงสี่แยกคลองขุดเลยค่ะ มาไม่ถูกโทรสอบถามเอ็มนะคะ add ไลน์ได้เลยเดี๋ยวเอ็มปักหมุดส่ง location ให้นะคะ โอเค อ่ะ อีกนิดนึงแถมให้ warranty เครื่องและเกียร์ให้ไปเลยนะคะหนึ่งปีค่ะ อยากดูก็เข้ามาชมรถกันก่อนมีน้อยนะคะ รถสวยๆ คัดมาให้แล้วนะคะ ตอนนี้ Toyota Altis นะคะ ค่อยๆทยอยมานะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่น ประมาณนี้เลย เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ